ตัวอยู่ไหน
เอาตัวไหนเอาไป
ไปเนี่ย <laughs> พ่อเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เขาเขาก็หลับได้หลับแล้วว่าหลับอยู่ร้านเนาะยังบ่ได้มา
หลับนะมามันบอกโอเคมันเป็นยังเดี๋ยวหนูเอาไปให้หลับนะ
เออเออเออ
น่าอร่อยจังเลย
กับข้าวเลยทุกอย่าง
โอ้ค่ะ
ใส่กับค่อยก็ได้ใส่กับค่อยก็ได้ ตัวแล้วมาแล้วมากับมันโดนได้กับไปบอกแล้ว
ticket อยู่ใส่ละ ticket อยู่ใส่ ticket มาค่ะ
อ๋อบ้านนี้ให้หลาน
อ๋อสินค้าสินค้าเยอะเลยนะ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
สิบดอลจ้าเป็นหมึกบดค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
สิบสามดอล
สิบสามใช่ไหมใช่ไหมโอ้ปลาอันเนี้ยเท่าไหร่
เจ็ดดอลค่ะ
ค่ะ
เจ็ดดอลสามสามแพ็คยี่สิบ
สามแพ็คยี่สิบมาจากไทยเนาะ
จ้ะอันนี้มาจากไทย
แล้วขนมเนี่ยล่ะ
สิบดอลจ้า
โอ้สิบดอลเอง
จ้า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
ไม่ดอล
โอ้มีทุเรียนไหม
ทุเรียนไม่ได้เอามา
ไม่ว่าจะเอามา
กลัวเพื่อนว่าเอ๊ะกินอะไร อันนี้เดี๋ยวไปยำให้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นยำแม่ปลาร้าเนี่ย
เอออันนี้ล่ะ
อันนี้ อันนี้น้อง
เท่าไหร่
แหนมเนื้อค่ะ
ยำเนื้อ
อันสองอันสิบสามดอล
อ๋อค่ะค่ะ
สามอันยี่สิบอันละเจ็ดดอล
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู
ถ้าเอาเยอะก็ลดให้ได้
ขอบคุณมากค่ะเปรี้ยวยัง
เปรี้ยวยังเปรี้ยวยัง ปลาไปด้วย
อันนี้เท่าไหร่คะสิบห้าใช่ไหมอาหารมาจาก อันนี้อ๋อแบบมียำก็มีเนาะแบบเป็นยำอ๋ออ๋อนี่ปลา
สิบเหรียญค่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาทอดค่ะ
มันเป็นปลา
ปลาทะเลค่ะ
ปลาแห้งใช่ไหมปลาหัวขาดค่ะ เยี่ยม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 อันนี้ยังโอเคตั้งเดี๋ยวกลับมาโอ้ขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
สามไม้สิบสามไม้สิบเออแล้วนี่เราบอกตูดมันเนี่ย
โอเคโอ้น่าอร่อย ตูดไก่ โอ้ปลาดุก ส้มตำขายครกเท่าไหร่คะ
อะไร
อ๋อสิบเจ็ดดอล สิบห้าดอล
ขอบคุณค่ะ
น่าอร่อยมากเลย
ลูกชิ้นค่ะ
ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
สามสิบบาทสิบเหรียญค่ะ
สิบเหรียญใช่ไหม
ค่ะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวอร่อยพอดีเลยค่ะ
เหรอ เอาไม้หนึ่งก็ได้
ไม้หนึ่งค่ะ
ใส่อย่างนั้นเหรอ ใส่ถุงไม่ได้เหรอ ไม่มีถุงใช่ไหม
ไม่มีถุงค่ะ
เอาเอาหั่นหั่นหั่น เดี๋ยวไปนะ หั่นให้เล็ก
อันใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวหาตังค์ให้ก่อน วางลงก่อน หาเดี๋ยวหาตังค์ อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้
ฮะ ตัวสองใช่ไหม เอาสิบ เอาสิบดอลนะ ก็
เอาแบบไหนคะ
เอานี้
อันนี้ใช่ไหม
เอารูปที่แบบสวยๆหน่อย
สิบดอล
อันนี้ล่ะ
อันนี้ห้าดอล
ห้าดอลเหรอ
ค่ะ
เอาสองถุง มีถุงใหญ่ใส่มา
นี่ค่ะ
อ่ะ
ขายได้กี่โคกก็น้อย กินอะไรพี่ไปกินกลางวันมา ร้านข้าวแกง คิดบ้านไหนคิดกลับวันไหน คิดกลับวันไหน
ซื้อขนมมาคุณผู้ชมค่ะซื้อขนม เมื่อก่อนเสียดอกเดือนละสอง ตอนนี้มีหมด เสื้ออะไร
ซื้อหลายอย่างอยู่ ซื้อนี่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 
ส้มตำ
ไก่ย่าง
ร้านนู้นเหรอ เราไปดูร้านนู้น
พี่ขอ
ค่ะ สวัสดีค่ะโรตีสายไหมไหมจ๊ะ
โรตี อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ทุเรียนทอดค่ะครึ่งกิโลห้าสิบจ้ะ
เหรอ
อันนี้สิบเหรียญค่ะร้อยกรัม
มีไม่มีให้ มีให้ลองไหม
อ่ามีแบบร้อยกรัมอะค่ะสิบเหรียญนะคะ
อันเนี้ย อ๋อสิบอ๋อสิบเหรียญอ่าเท่ากันไหม
อะไรนะคะ
อ่าน้ำหนักเท่ากันไหม
น้ำหนักเท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันไหมหมายถึงว่า
ค่ะอันนี้ห้าอันเท่ากับอันนี้หนึ่งหนึ่งอันค่ะ
อ๋อโอเค ทุเรียนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อหนึ่งอันก่อนไปลองดูว่าอร่อยไหมเนาะ
ค่ะ อร่อย
เอาใส่รวมกันก็ได้ เดี๋ยวเอาตังค์ให้ไปมั้ง
จ้า เดี๋ยว
ทุเรียนทุเรียนดิบไม่มีเหรอ
มีทุเรียนกวนค่ะ
อ๋อทุเรียนกวน
แล้วก็อันนี้สายไหมทุเรียนค่ะจากระยองเลยเพิ่งถึงไทยเมื่อคืนค่ะ
ไอไอไอนี่เท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะครึ่งกิโล
เหรอ
ครึ่งกิโลค่ะนี้ ไม่มีน้ำตาลไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ
เดี๋ยวก่อน สีนี้สีนี้ดีกว่า ไอยี่สิบไม่ได้เหรอ
ได้ได้ค่ะได้
โอ้ยขอบคุณมากเอายี่สิบนะ
ค่ะ ยี่สิบเป็นสามสิบจ้ะ
โอเค โอ้เอาเอาถุงใหม่ใส่ให้ได้ไหม เอาถุงนี้ เอาเป็นยังไง
ทอดไก่นี่ค่ะ เอาลงแค่สองเตาพอ
เดี๋ยววางวางแป๊บนึงก่อน
จะฝากไว้ก่อนก็ได้นะคะฝากให้พี่ไว้ก่อนได้
เออเออเออเดี๋ยวแป๊บนึง หาตังค์ก่อน
ของมีน้อยค่ะ สามสิบนะคะคนยี่สิ พันยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยำแหนม เมื่อกี้นี่ว่าจะมาเอาเอาแหนม อันนี้เท่าไหร่นะคะ
สิบสามดอลจ้า
เอาเอาเอาหนึ่ง มีถุงแบบถุงพลาสติกถุงพลาสติกใหญ่ใส่ให้ได้ไหม เผื่อซื้อของรวมหนึ่ง มีแต่เงินสดเหรอ
เรียนที่ไหนคะ
อยู่ ซี บี ดี ครับออกแลนด์
อากาศเป็นไงบ้าง
หนาว
แกะอันนี้ให้หน่อยนะนะ
ยังปรับตัวอยู่เลย
ให้พี่จะ หนาวใช่ไหมเดี๋ยวก็ summer แล้ว มาแรกๆหนาวมากเลยฮะ
หนาวมาก ทั้งหนาวทั้ง
ฝนตกไหม
ฝนตกด้วย
เออ รับเลยเนาะวันแรกฝนตกลมหนาว
ลม
มามากินข้าวด้วยกันอ่ะ
กินแล้วครับกินแล้ว
มากินด้วยกันสิส้มตำอ่ะคิดถึงบ้านไหม
ถือให้หน่อยแป๊บนึงได้ไหมถือ
มานั่งฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อ
ส้มตำหรือยัง
ครับ
เนี่ยคิดถึงบ้านไหมเนี่ยกินส้มตำ พี่จันยาถ่ายวิดีโอเหรอ พี่จันยาถ่ายวิดีโอ ชนแก้วชนแก้วอันนี้ของพี่พี่วาย
โอเคขออนุญาตนะครับ
ไม่รู้จักกันดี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 แมน
ขออนุญาตครับโอ้ ครับผม
เดี๋ยวแมนก็มาเปิดพี่ของพี่ธัญญาเปิดพี่เปิด
ขออนุญาตนะครับ
นั่นไวไวพี่ธัญญา เอาไวนี่เดียว
ครับ
นี่ไวพี่ธัญญากินนิดหน่อยก็ได้ เป็นยังไงอ๋อนี่โอ้มาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยคนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลยครั บ
กินข้าวกินข้าวแล้วบอ
อันนี้ไป
มาเต้นเลยเด้อบัดนี้
โอเค
เอาพี่นะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอของพี่
นี่พี่น้องพี่เหลือง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเหรอขอบคุณมากเลย
นี่น้องแนนเพิ่งมาได้สองอาทิตย์
อ๋อเหรอลูกสวัสดีครับพี่แมนเดี๋ยวมาเจอมาเจอพี่พี่เต๋าหน่อยนะ
นี่เจ้าของเจ้าไอ้ ไอ้ขายตั๋วมางานประจำวันนี้ ขาประจำ คนขายตั๋วขาประจำ น้องแนนซื้อกับใครอ่ะ
กับ
อ๋อที่นั่นเลย ไม่ใช่ครับ พี่เปิ้ลเหรอ